คำสอนหลวงปู่มั่น หัวข้อปฏิบัติดี บุคคลใดปฏิบัติดีแล้ว บุคคลนั้นย่อมพิจารณาความเป็นไปแห่งสังขารทั้งหลาย ย่อมเห็นความเกิด แก่ เจ็บ และตาย ในสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ย่อมไม่เห็นความสุข ความยินดี น้อยหนึ่ง ในสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ไม่เห็นซึ่งอะไรอะไรในเบื้องต้น ท่ามกลาง หรือที่สุดในสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ซึ่งจะเข้าถึงความเป็นของไม่ควรถือเอา คำสอนหลวงปู่มั่น